ากเลย Thank you. Hello, my friend. Thank you so much นะคะ คุณเกษตรธรรมมาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งกระทะแรกนะคะ เดี๋ยวเรา เอาออกมาวางให้มันสะเด็ดน้ำมันสักพักหนึ่งนะคะ นี่ดู กรอบๆเลยเดี๋ยวฟังเสียง ฟังเสียง ฟังเสียงได้นะคะ ว่ามันกรอบแค่ไหน นี่ น่ากินมาก มาค่ะ ใครจะกินร้อนๆนะคะ ฟันหลุดได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอพักให้เย็นสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ รอให้มัน น้ำมันมัน สะเด็ดหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานนะคะ อันนี้วางพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มาใส่ ถ้าใช้ไอ้ตัวคีบอะตัวคีบมันก็ได้นะ แต่ว่ามันชอบหลุดไง เอาอย่างนี้เลย นี่นะคะ เหมือนที่เขาทำขายเขาก็หยิบอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็ใส่ถุงมือใช่ไหมคะน้องดา นี่ นี่ ถาดที่ไอกระทะที่สองนี่ก็จะ โอเคหน่อย ใส่หมดเลย โลภมากอีกแล้ว เก็บไว้หน่อย นี่นะคะ อันนี้เราก็ให้เพื่อนๆ โอ้ยเห็นไหม ใช้ตัวหนีบมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ จัดเรียงนิดนึงนะคะ กรอบมากๆเลยนะคะ Thank you so much. Thank you so much. <laughs> อยากให้ยายเล็กมาอยู่ใกล้ๆจังเลย ให้ยายเล็กจัดจาน ยายเล็กจัดจานสวยมาก เวลายายเล็กกินนะ จะจัดจานดีดี เก๋ก็จัดไม่เป็นหรอก นี่ ได้หนึ่งแถวแล้ว กรอบเลยค่ะ กรอบเลย ใครจะกินก่อนได้นะคะ เดี๋ยววางน้ำจิ้มเสิร์ฟให้ กรอบมากๆเลย ขอบคุณนะคะ คุณกาซ่า คุณยายเทพมากินด้วยกันนะคะ น้องดา ท่านมืน มากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยว เสร็จกระทะนี้แล้วเราก็มากินกันนะคะ ที่เหลือนี่เดี๋ยวเกดทำตอนลงไลฟ์เดี๋ยวค่อยทำนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพรไพศาลขอบคุณคุณภาษาอังกฤษนะคะ ยายเล็กยายเล็ก <laughs> น้องยอง น้องยอง Happy East Happy East สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ Thank you thank you นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ต้องเอาอันนี้มาวาง เพื่อนบอกมองไม่เห็น ขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ทอดอันนี้ก่อน ดีอย่างหนึ่งมันไม่กระเด็นเนาะวันก่อนโหกระเด็น แขนนี่ลายฟ้อยเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว Thank you thank you.